เราพร้อม
พร้อม พร้อม
สาม สี่
กะเปอร์เมืองธรรมะ สักการะหลวงพ่อเบี้ยว ท่องเที่ยวเกาะค้างคาว หาดทรายยาวบางเลน ป่าชายเลนล้ำค่า สูงเสียดฟ้าเขาชมดู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่ฐานการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เล่าเรื่องราวท้องถิ่นกะเปอร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
สวัสดีครับ กับผมชื่อเด็กชายสรายุทธ ขุนวิชาญ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
สวัสดีครับ กับผมชื่อเด็กชายบดินทร์ ขุนพล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ
สวัสดีครับ กับผมชื่อเด็กชายประกรณ์ เกียรติรักษาภัย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิลาวัลย์ หอยบ้าง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิรฐา สัจจะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
วันนี้พวกเรามาบอกเล่าเรื่องราวท้องถิ่นกะเปอร์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
สาม
สาม
สี่
สี่
ฐานเล่าเรื่องราวท้องถิ่นกะเปอร์ แรงบันดาลใจ โรงเรียนชนม์พัฒนาได้มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นหลักการคิดสู่การปฏิบัติ กระตุ้นให้ผู้เรียนตระหนักถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตน การนำสถานที่และบุคคลสำคัญของอำเภอกะเปอร์ มาค้นคว้าวิธีการทางประวัติศาสตร์ ให้เห็นคุณค่าและเกิดความภาคภูมิใจในบ้านเกิดของตนเอง
สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สองเงื่อนไข
สองเงื่อนไข
เงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขความรู้ รู้ขั้นตอนการวางแผนการทำงาน รู้ขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้ 5W2H รู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของสถานที่และบุคคลสำคัญของอำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง รู้วิธีทำชิ้นงานหนังสือเล่มเล็ก เงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขคุณธรรม มีความขยัน มีความสามัคคี มีความอดทน มีความรับผิดชอบ มีความกตัญญู
เชื่อมโยงสามหลักการ
สามหลักการ
1 หลักความพอประมาณ เนื้อหาประวัติศาสตร์มีความเหมาะสมกับผู้เรียน การนำเสนอข้อมูลพอดีพอเหมาะกับเวลา สื่อมีจำนวนเพียงพอต่อผู้เรียน 2 หลักการมีเหตุผล เพื่อเสริมสร้างความรู้รอบตัวกับสถานที่และบุคคลสำคัญของอำเภอกะเปอร์ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของอำเภอกะเปอร์ เพื่อให้ผู้เรียนนำเสนอข้อมูลผ่านชิ้นงานได้ 3 หลักการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีการเตรียมเนื้อหาเพียงพอต่อการสืบค้น มีข้อมูลให้ผู้เรียนสืบค้นวิธีการหลากหลาย มีการเตรียมใบงานเพียงพอต่อผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ต่อยอดเป็นมัคคุเทศก์น้อยได้
นำไปสู่ชีวิตที่สมดุล ยั่งยืน และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงใน 4 มิติ
สี่มิติ
มิติที่ 1 ด้านวัตถุเศรษฐกิจ เกิดการนำเสนอสถานที่สำคัญและบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง มิติที่ 2 มิติด้านสังคม เกิดกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม ทำงานร่วมกันในหมู่คณะ เกิดการแบ่งงานกันและช่วยเหลือกัน มิติที่ 3 มิติด้านสิ่งแวดล้อม มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สถานที่สำคัญและบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอำเภอกะเปอร์ และเคารพบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ มิติที่ 4 มิติด้านวัฒนธรรม เกิดการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง หรือรุ่นปู่ย่าตายายสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน เกิดการถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่น
ใช้ศาสตร์การพัฒนาหลักสามศาสตร์
สามศาสตร์
ศาสตร์พระราชา หลักการทรงงาน 27 ข้อ ข้อที่ 3 ความเพียร ข้อที่ 7 ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ทำงานอย่างผู้รู้จริง คำพ่อสอน 9 ข้อ ข้อที่ 1 ความเพียร ความเพียรคือความพยายามและขยันในการค้นคว้าหาข้อมูล ศึกษาข้อมูล พระบรมราโชวาท พระราชดำรัสเกี่ยวกับงานด้านประวัติศาสตร์ ชาติไทยเรานั้นได้มีเอกราช มีภาษาศิลปะ ขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นของตนเอง มาช้านานหลายศตวรรษแล้ว ทั้งนี้เพราะบรรพบุรุษของเราได้เสียสละอุทิศชีวิตกำลังกายและใจ สะสมสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อพวกเรา จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาไว้คงทนถาวรเป็นมรดกอนุชนรุ่นหลังต่อไป ข้าพเจ้าเห็นว่าโบราณวัตถุศิลปวัตถุทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่ชี้ให้เห็นอดีตอันรุ่งโรจน์ของชาติไทยเรา เป็นประโยชน์แก่การศึกษาทั้งในทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี และวัฒนธรรม จึงควรที่ทุกฝ่ายจะได้ช่วยกันทะนุถนอมบำรุงอย่าให้สูญสลายไป เพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเรา
ศาสตร์สากล ศาสตร์ฝรั่ง หนังสือรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น องค์ความรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กระบวนการสืบค้นหาข้อมูลจากแหล่งความรู้ต่างๆ เช่น ค้นหาจากห้องสมุดหรืออินเทอร์เน็ต ศาสตร์ชาวบ้าน ศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้านผู้มีความรู้ สถานที่สำคัญ และบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ พระครูนิยมธรรมาวุฒิ เจ้าคณะอำเภอกะเปอร์ เจ้าอาวาสวัดธรรมาวุธาราม
สอดคล้องกับสี่พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10
สี่พระบรมราโชบาย
มีทัศนคติที่ถู ต้องต่อบ้านเมือง มีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชน การตระหนักเห็นถึงความสำคัญของสถานที่ทางประวัติศาสตร์ และการนำความรู้ที่ได้มาแบ่งปันสู่นักเรียนในโรงเรียน ครอบครัวและชุมชนส่งผลให้เกิดภูมิความรู้ที่ยั่งยืน 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีคุณธรรม รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติสิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีงาม นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ 3. มีงานทำมีอาชีพ การเลี้ยงดูลูกหลานในครอบครัวหรือการฝึกฝนอบรมในสถานศึกษา ต้องมุ่งให้เด็กและเยาวชนรักงานสู้งาน ทำจนงานสำเร็จ สามารถนำไปต่อยอดประกอบอาชีพเป็นมัคคุเทศก์น้อยในชุมชนได้ สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ในครอบครัว 4. เป็นพลเมืองดี การเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคน ตั้งใจนำเสนอประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้กับบุคคลอื่น ครอบครัว สถานศึกษา และสถานประกอบการ ต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสการเป็นพลเมืองดี สร้างความตระหนักให้เห็นถึงความสำคัญของความเป็นมาท้องถิ่นของตน การเป็นพลเมืองดีคือ เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ เช่น งานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์ งานสาธารณกุศล และให้ทำด้วยความมีน้ำใจและความเอื้ออาทร คือ มีความตั้งใจในการนำเสนอเรื่องราวในท้องถิ่น ช่วยกันอนุรักษ์ท้องถิ่นของตนเอง 3 4
ถึงอยู่แคว้นใดไม่สุขสำราญ
เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นฉ่ำค่ำเช้า สุขทวี
ทรัพย์จากผืนดิน ศีลจากนที
มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟัง หากมีข้อเสนอแนะหรือข้อซักถามเรียนเชิญได้เลยค่ะ